สวัสดีครับ วันนี้มาดูควายตาออดครับควายตาออด บ้านโจะโหวะ ใต้ แม่ท้องว่างครับ ลูกแรกครับนี่ลูกที่ตอนนี้ท้องว่างครับคลอดไปลูกนึงแล้ว ตาเตี้ยมแก้มจ้ำอ่องคอครับ ตามตำราควายไทยครับ แม่ออกคลอดไปลูกนึงแล้ว ขนหนาขนดกขนดกขนยาวขนยาว ลูกแก้ม จะซนกันเด้อ นี่ครับ หางดกเป็นพวง ท้ายกว้างครับ สูงร้อยสามสิบห้าร้อยสามหกร้อยสามหกกับบวกลบ ครับราคาเกษตรกรครับ เจ้าของ เจ้าของร้องไว้หกหมื่นอะไรหกหมื่นห้า ของร้องไว้หกหมื่นห้าครับควายแม่ครับ แม่ท้องว่าง ดูขาดูขาเล็บสวยครับ หางสวย โอ้โหแดดร้อนขนาด ใครสนใจควายไปสอดครับ ท้องว่างอยู่ หกหมื่นห้าพันบาทราคาดีเกษตรกรซื้อได้ เขาเปิดสวยครับเขา เขาเรียกอะไรเขาคันซ้อน หกหมื่นห้าพันบาท ครับ เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยครับดู เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆดูรายละเอียดเราเอง ควายทุกตัวในช่องนี้เจ้าของขายเองนะครับ นอกจากตัวไหนคอกไหนหรือว่าคนไหนไม่มีเบอร์ผมลงเบอร์ เบอร์ผมให้ไป แม่ท้องที่ ท้องว่างครับแต่คลอดไปตัวหนึ่งแล้ว ควายยัง ควายยังอ่อนอยู่ครับ ดู เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆ ใครสนใจติดต่อมาครับ การถ้าถ้าอยู่ต่างจังหวัด จะส่งยังไงค่อยคุยกันกับเจ้าของอีกทีนึงครับ ราคาร้องครับหกหมื่นห้า โอ้ แดดไหม้เลย งาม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  ใครหาขายควายอยู่ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ
ตัวนี้ถึงร้อยสามสิบ
ครึ่งบ่
อีกเก้าสามสิบแล้วนะ
อืม
ท้องเนี่ยหยกมงคลนะ
มันบ่
มีใบเพาะ
เดี๋ยวตัวนี้ก็ นี่ครับใครสนใจติดต่อมาครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง Angkor King Channel ครับมีวัวมีควาย ให้ดูให้เลือกซื้อครับ ทางช่องเป็นสื่อในการซื้อขายเฉยๆครับ ไม่ได้ ไม่ได้จับมาขายหรืออะไร ถูกแพงต้องต่อรองกันเองครับ กับเจ้าของควาย เจ้าของวัว โอ้โหแดด